Okay, let's go.
ฮะ นั่นเองค่ะ
เอามิ้นบรรยากาศวันนี้เป็นยังไงบ้าง
วันนี้ก็อบอุ่นค่ะ แล้วก็สนุกดีที่แบบได้มาเจอทุกคน แล้วก็เป็นบรรยากาศใหม่ๆที่ได้ลองทำอะไรแบบนี้ครั้งแรกเหมือนกันค่ะ
แล้วไปที่ไหนมาบ้าง
ไปที่ไหนมาบ้างไปหมอชิด2มา แล้วก็สถานีกลางบางซื่อค่ะ ที่นี่ที่ที่2
ที่หมอชิตเป็นไงบ้าง
คนที่หมอชิดเป็นยังไงบ้างก็น่ารักค่ะ แล้วก็คนเยอะมากๆ เพราะว่าทุกคนเริ่มเดินทางแบบกลับบ้าน เราก็ได้มีโอกาสแบบไปแจกของซองกันน้ำกัน
เป็นครั้งแรกที่มาร่วมงาน
ใช่ค่ะเป็นครั้งแรกค่ะ แล้วก็ เป็นการแจกแบบว่าของขวัญให้แบบผู้คนครั้งแรกด้วย ในแบบว่าช่วงสงกรานต์นี้ค่ะ
พอได้มางานนี้แล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีใจค่ะ ดีใจที่ได้เจอทุกคนแล้วก็เหมือนได้เจอแบบว่าแฟนละครด้วย ที่แบบบางคนเขาไม่มีโอกาสได้มาหาอะไรเงี้ยก็แบบมาหาถึงที่เลย
แล้วตัวมินเองสงกรานต์นี้ทำงานหรือว่าไปเที่ยว
สงกรานต์นี้ อยู่บ้านค่ะ ไม่ได้ทำงานแล้วก็ให้เวลาครอบครัวค่ะไปกินข้าวกับครอบครัวค่ะ
แล้วพูดถึงเรื่องละครหน่อยนะ
ค่ะ ก็ถือว่าดีค่ะดีมากๆ แล้วก็ทุกคนแบบว่าให้การต้อนรับอบอุ่นมากๆ ไปไหนก็คือทุกคนเรียกว่าแบบนับดาวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนนี้ละครก็กำลังเข้มข้นเลยก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ ตอน6ตอน7ค่ะ
มันชื่นใจไหม feedback ว่าเป็น
ค่ะก็ชื่นใจแล้วก็ได้คุยกับเพื่อนๆนักแสดงเหมือนกันว่าแบบ เป็นยังไง feedback ของแต่ละคนอะไรเงี้ยทุกคนก็แบบ happy ค่ะเพราะว่าทำงานมาเหนื่อยแล้วก็เรื่องนี้คือถ่ายนานมาก
แล้วบทเรื่องนี้แตกต่างกับเรื่องก่อนๆไหม
แตกต่างอยู่ค่ะ เพราะว่าจริงๆ เรื่องนี้มีความโตขึ้น แล้วก็มีความนิ่งขึ้น ด้วยความที่แบบโตมากำพร้าแล้วก็ต้องเลี้ยงแบบเลี้ยงครอบครัว แล้วก็เป็นเสาหลักให้ครอบครัวก็จะมีความแบบ เป็นผู้ใหญ่แล้วก็นิ่งแล้วก็โตขึ้น
แล้วร่วมงานกับริวเป็นยังไงบ้างพระเอก
ร่วมงานกับริวก็สนุกค่ะ เป็นอะไรใหม่ ๆ เป็นเคมีใหม่ ๆ แล้วก็เป็นการทำงานที่แบบว่าเหมือนได้เจอแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเพื่อนร่วมงาน เคมีใหม่ ๆ การทำงานใหม่ ๆ ครั้งแรกด้วย เรื่องแรกที่เล่นกับริวค่ะ จริงๆเคยเล่นกับริวก็รัก เอ้ย รักแท้แค่เกิดก่อน แต่ว่าตอนนั้นคือเหมือนเจอกันแค่แบบซีนสองซีน
เคมีก็แบบว่า คนก็แบบเชียร์กัน
ก็ดีใจที่มันออกมาดีค่ะ เพราะว่าตอนถ่ายเราถ่ายแบบหลาย take มากกว่าจะแบบได้แต่ละซีนอะไรเงี้ย ซึ่งเราปรับตัวจูนเยอะอยู่เหมือนกัน เพราะว่าด้วยพื้นฐาน character บางคนก็แบบอาจจะไม่ได้แบบเหมือนตัวละครมากอะไรเงี้ยค่ะ ดีใจที่แบบออกมาดี
ก็ได้ร่วมงานกับน้ำฟ้าด้วย
ใช่น้ำฟ้าน้องสาว
สนิทกันด้วย
ค่ะ ก็ happy happy มาก ๆ คือน้องน้ำฟ้าเป็นคนที่เก่ง แล้วก็น้องมีความสามารถแล้วน้องตั้งใจ แล้วเราแบบรู้สึก happy ที่เราเวลาทำงานเราแบบตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทอยู่แล้ว แล้วพอเราได้เจอคนที่แบบทำงานแล้วก็ทำการบ้านมา มันก็เลยแบบง่ายกับทุกซีนค่ะ
อย่างต่อไปเรื่อง
เรื่องก็เข้มข้นเหมือนเข้มข้นกว่าเดิมเข้มข้นกว่าเดิม แล้วก็จะมีเรื่องการสืบสวนสอบสวนขึ้นมา เรื่องของคุณอารันแล้วก็มีเรื่องของความรักทั้งเส้นเรื่องของปัทวี ของนับดาวของคิมหันแล้วก็น้ำฟ้าค่ะ
ฝากติดตาม
ค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ เมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาวค่ะ ก็จันทร์อังคารเวลา 20:30นะคะ เจอกันที่ช่อง 3 ค่ะ
14-15สงกรานต์ด้วย
ใช่ 14-15 ติดสงกรานต์ก็ถ้าใครเล่นน้ำสงกรานต์เสร็จแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกลับมาดูละครนะคะอวยพรสงกรานต์ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ เดินทางปลอดภัย แล้วก็มีแต่สิ่งดีๆ เป็นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ ๆ ที่ดีนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ
โอเคเนาะขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ได้เลย
Passengers can board the train at the